เดชเพชร ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็บ้างกับเพชรเดชยอดทองพวกนี้
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้ว
เราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกสิบหกร้อยหกเจ็ดครับ
อืม น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊
อืม แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรรุ่ง
ครับ
เคยเจอกันไหม
เคยครับ
กี่ไฟต์
ไฟหนึ่งครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นเจอกันที่
รังสิตครับ
รังสิตนี่อันนี้นานยัง
ครับ ก็ ประมาณสองไฟที่แล้ว
อ๋อ ก็ประมาณสองสามสามเดือนได้เนอะ
ครับ
อืม เป็นไงวันนั้นที่เจอกัน
ชนะครับ
ชนะเขามา เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็เดินเข่ามวยเข่าครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง อย่างเจอเขาอีกรอบนึงเนี่ย
ก็น่าจะ ไปตามราคาตามเกมครับ
อืม ก็คือตามสไตล์เราเลยนะคือค่อยๆไปเรื่อย
ครับ ครับ
อืม แล้วไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่นี่ป่ะ
ครับ
วันนั้นเจอกับ
เพชรมงคลครับ
เป็นไงบ้าง
ก็พลิกแพ้
อ๋อ ไปพลาดแพ้เขามา
ครับ
อืม แพ้กันยังไงแบบ ไปพลาดลูกไหน
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม แต่มันเบียดกันมาเนาะแต่คือเขาจับแพ้ไป
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ก็เวทนี้ แล้วอย่างวันนี้ถ้าเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินครับ
คืนเยอะไหมคิดว่า
ก็ สักหนึ่งปอนด์ครับ
อ๋อ คือเหมือนมาวิ่งยามเช้ายืดกล้ามเนื้อหน่อยเนาะแต่ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ ประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ก็สมบูรณ์แข็งแรง
ก็ มาแทนด้วยครับ
อ๋อ มาแทนด้วย รู้ตัวกี่วันอันนี้
ก็สองอาทิตย์ครับ
อ๋อ แต่ก็เราซ้อมอยู่แล้วมีรายการอยู่ไหมจริงๆอ๋อ
ครับ มีวันที่สิบเจ็ดครับ
ก็ล่นมาเลย
ครับ
เงินเดือนออกเร็ว
ครับ
<laughs> แต่ร่างกายเราก็พร้อมอยู่แล้วนะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
อืม อ่ะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณเยอะอยู่ครับเจ็ดแปดสิบไฟครับ
อืม เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนสุราษฎร์ครับ
อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับวันนี้เดชเพชร ว.สังข์ประไพชกเป็นคู่สามครับฝากติดตามด้วยครับจะทำให้ผิดหวังครับ
เต็มที่แน่นอนอ่า วันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดนะ โอเค ขอบใจมากน้องชายครับ